ราเมง
แม่แม่กินก่อนแม่กินก่อน
ราเมง อุ้ย รีวิวราเมงอันนี้เป็นแบบเล็ก
อืม
ถ้วยเล็ก ไม่หิวหรอกนะ แต่มาพร้อมกันเขาบอกว่าต้องกินด้วยกันมันใช่ไหมไม่ใช่ อืม เส้นเหนียวเลย เหนียวนุ่ม
มันหวาน อะไรนะ ปลาทอดไหม